เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็ต้องผ่านความอดทน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ บ่ายๆวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ สุรพัฒน์ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ถือว่าได้มีโอกาสมาทักทายกับ พี่น้องทุกๆวันนะครับ อย่างน้อยก็วัน ละคลิปหรือว่าสองคลิปแล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำ พระปิดตาในตำนาน ของ หลวงปู่เอี่ยม นะครับ วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็น พระปิดตาที่ เก่ามากๆนะครับถือว่าเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ ที่ นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เนี่ยตามที่ผมได้โชว์ที่หน้ากล้องนะครับ พระก็จะอยู่ นะครับเข้ากรอบไว้ก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ที่ผมได้ส่องดูแล้ว ถือว่าสวยงามมากๆนะครับนี่ นะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ นี่ถือว่าถูกต้องตามหลัก สากลนิยมกันนะครับนี่ สวยงามนะครับ ความฉ่ำ ของเนื้อองค์พระนะครับ นี่ คุกลักชัดเจนนะครับมีความแห้งผิว จะ ออกเรียบบ้างไม่เรียบบ้างนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป็นพระเก่าที่มีอายุ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ นี่ด้านหน้าองค์พระนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ ก็จะมี ลายเส้นได้นะครับ ที่ขีด บนฐานนิดหนึ่งนะครับเนี่ยก็ อาจจะเป็นเส้นผงพุทธคุณหรือว่า ผงเกศานะครับ เนี่ย สวยงามมากๆนะครับ การล่อนของลักชัดเจน นะครับ นี่แหละเป็นพระที่ถึงยุคนะครับ แล้วก็ ถือว่าดูดูแล้วก็ ดูง่ายนะครับ สบายตาสบายใจ นะครับ ก็ขอโอกาส นำมาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ นะครับผมก็ถือว่าเพิ่งได้มาแบบ สดๆร้อนๆก็ว่าได้นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับก็ขออนุญาตนำมา ทำคลิปรีวิวให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ สวยงามนะครับ โดยเฉพาะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับถือว่า พระเก่าๆเดิมๆพบเจอได้น้อยหายากมากๆนะครับ ทำไมราคาราคาพระจึงแพงนะครับเพราะว่ามันหายากนะครับ <laughs> เนี่ยแต่ละองค์นี่หลักหลายๆสิบล้านนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นะครับ ถือว่าเป็นพระปิดตาที่มาแรงอันดับต้นของเมืองไทยนะครับที่นักสะสมวัตถุมงคลก็ นิยมกันนะครับเสาะแสวงหากัน นะครับ ชัดเจนนะครับดูง่าย คราบไข่ต่างๆนะครับนี่ตรง ตรงปลายมือนะครับจุดที่พิจารณาหลักๆปลายมือขององค์พระก็จะมีรอยบุ๋มลงไป นะครับของเก่าของโบราณเนี่ยลักษณะที่เราจะสังเกตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นคลาสสิกที่สุดของที่สุดนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ ผมไม่ พูดจริงๆนะผมที่ได้มาแทบจะไม่มีพระที่ได้มาแบบฟุกๆนะครับ <laughs> ต้อง ใช้จ่าย เยอะนะครับจึงจะได้มาเพราะนั้นก็ เมื่อได้มาแล้วก็ขออนุญาตนะครับ นำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ นี่แหละพระ ปิดตานะครับที่โด่งดังมากๆเลย นะครับ นี่พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ ช่วงนี้ก็การทำคลิปวิดีโอก็ไม่นานนะครับ ไม่เกินสิบนาทีก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านใดที่ มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ การ ศึกษาหรือว่าการเรียนรู้นะครับวัตถุมงคล เราก็ ต้องเรียนดูเรียนรู้นะครับจะดีที่สุด ถ้าเราเอาความโลภเข้ามานะครับความเสียหายก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มา เยอะแยะเลยนะครับบางทีบางท่านมาเช่าไป ด้วยความความโลภนะครับ เช่าไปแล้วก็ไม่ศึกษา นะครับ แห่ไปถามคนโน้นคนนี้นะครับ เมื่อ โดนเขาสวดมานะครับจิตตก <laughs> นะครับ เพราะนั้นก็จึงอยากให้พี่น้องพึ่งพาตัวเองนะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนเลยเป็นที่พึ่งของตน เราต้องมีความรักมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นนะครับจึงเช่ามา ไม่ใช่เช่ามาแล้วก็ต้องไปถามคนโน้นคนนี้ นะครับปัญหาก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับเพราะนั้น ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับเหมือนที่ผมเช่ามา ราคา แพงเท่าไหร่ก็ต้องจบที่เรา นะครับไม่ใช่เราเช่ามาแล้วก็ต้องไปถามโน่นถามนี่นะครับมันไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับจบที่เรา
เนี่ยถ้าผมมี โอกาสได้ เข้ามานะครับ ก็ จะจบกับผมอย่างแน่นอน ท่านสามารถที่จะใช้เงินได้เลยนะครับ
นะ อ่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับพี่น้องท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผมแล้วด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับก็ จะ นำวัตถุมงคลนะครับที่ธรรมชาติเดิมๆดูง่ายนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับก็ ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์นะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ